เงินคืนค่าน้ำค่าไฟสะสมในบัตรได้ไหม หรือต้องกดออกมาเดือนต่อเดือน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยจะมาตอบคำถามท่านที่เพิ่งลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่สอบถามกันเข้ามาว่า เงินคืนค่าน้ำค่าไฟที่โอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะสะสมได้ไหมหรือต้องใช้ภายในเดือนนั้นๆ เพื่อความชัดเจน อ้อยได้โทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้คำตอบว่า เมื่อท่านจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้ว ในส่วนที่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด คือถ้าค่าน้ำจะไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนต่อครัวเรือน จะได้รับเงินคืนเข้ามาในบัตร หนึ่งร้อย บาท และค่าไฟถ้าใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน จะได้รับเงินคืนเข้ามาในบัตรตามค่าไฟที่ได้จ่ายไปจริง และเงินนี้จะถูกโอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวันที่ สิบแปด แบบเดือนเว้นเดือน ตัวอย่างเช่น ถ้าท่านจ่ายค่าน้ำค่าไฟรอบบิลเดือนตุลาคม เงินที่ท่านจะได้รับจะถูกโอนเข้ามาในบัตรในวันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ เพราะทางกรมบัญชีกลางต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน แล้วถึงจะโอนเงินคืนเข้ามาในบัตร โดยเงินที่จะโอนคืนมานั้นจะโอนเข้า e-money หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเงินที่โอนคืนมายัง e-money จะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และเงินที่ได้รับคืนนี้ หากเดือนนี้เรายังไม่ได้ใช้จะไม่ถูกตัดค่ะ จะสามารถสะสมไปใช้ในเดือนต่อๆไปได้ และจะไม่จำกัดเวลาในการใช้ จะถอนวันไหนก็ได้ และสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นมือใหม่เพิ่งลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟ หากท่านได้รับเงินคืนเข้ามาในบัตร ท่านจะสามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกตู้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอน และท่านสามารถเช็คยอดเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย หรือหากท่านไม่สะดวกเดินทาง ให้ท่านโทรเช็คยอดเงิน e-money ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วกด สาม ตามด้วยกด หนึ่ง เพื่อเช็คยอดเงินค่ะ แล้วกดหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือเลขหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบหก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วระบบจะให้ท่านกดรหัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จากนั้นระบบจะแจ้งยอดเงินคงเหลือของ e-money ค่ะ ตอนนี้ท่านที่เพิ่งลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟ ก็ได้ทราบคำตอบแล้วนะคะ ว่าเงินคืนค่าน้ำค่าไฟที่โอนเข้ามาในบัตร สามารถสะสมได้ และเราจะถอนตอนไหนก็ได้ หากท่านยังมีข้อสงสัย สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ